เก็บหมึก ปากกาที่มีด้ามใสทุกยี่ห้อนะครับ การเก็บ หมุน ปอกอย่างนี้เก็บนะครับ หรือด้ามไม่ใสอะไรแต่ที่มี ห้องเก็บหมึกอยู่ในนี้ หมุนพออยู่อย่าหมุนอัดแน่นเกลียวจะขาดได้นะครับเป็นระยะเวลาเกลียวจะขาดได้ และการใส่ในกระเป๋า เอกสารหรืออะไรเนี่ยควรจะเป็นกล่องแข็ง ไว้จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเราใช้ซองอ่อนก็ได้ แต่หมายความในเอกสารในกระเป๋านั้นน่ะอย่ามีของหนักๆพอ ของเยอะมาอัดทับกัน ตรงนี้จะมีปัญหาก่อนเพื่อนเลยเกลียวจะแตก แต่ถ้ากระเป๋า มีทั้งโน้ตบุ๊กทั้งเอกสารด้วยแนะนำนะครับ ต้องใช้กล่องแข็งที่เขาแถมมากับปากกาดีที่สุด จะป้องกันการกดทับได้ จะเทสให้ดู